สนับสนุนโดย Panamera Joker สำหรับ Garry's Mod นั่นเอง Featuring เอเมอรัลและ patara อ๋อ yeah เฮ้ย
หัดถามหัดถามสุขภาพ
หนีหนี หนีหนีเฮ้ย
เก่งมากเหรอ
สมมติ
นะคนไทยบินได้
หนี
ดี ตายไป
เนี่ยเอ้าโดนยิงตาย
ได้เลยได้เลย
เอ้ยเราบินเล่นนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งเขามีอะไรเล่นสนุกสนุกเว้ย เพิ่งนะ
ขึ้นไปบนเครื่องเล่น
เฮ้ยใครอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งขึ้นนะเว้ย
หมุนเลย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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุน
ไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นกด
มีอะไร
หมุนเลย
กดกด E ตรงเก้าอี้ กด E ตรงเก้าอี้
เอา
กด E
มาที่ไว้ขึ้นเขาแล้วหมด
กด E กด E
โอเคได้ละ
เออ พัดจะทำอะไรเนี่ยพัดจะทำให้มันหล่นเหรอ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อพัดทำให้มันเร็วกว่าอันอื่นใช่ไหมมันมันเพิ่มความเร็ว
เออ
เพิ่มความสูงไปด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราจะเริ่มเปลี่ยนทิศทาง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์เป็นไงวะ
เฮ้ยทำไมมันสูงขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมึนแล้วมึนแล้วมึนแล้ว เริ่มมึน อ้วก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  อ้วกอ้วก อ้วก
ก็ง่ายมากนะครับ แค่กด Z
เออใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะเอาเฮ้ย
เฮ้ยขอเอ้ยขอขอขอ
เฮ้ย
โอ้
ว้าว
เฮ้ยเขาขอไปยิงตรงนั้นแล้วยิงให้เขาตาย
เอาเลย
โอเคเฮ้ยอยู่ไหนอะ
เสีย
ยิงมาดิ เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ยทำไมมันเบาจังอะ
กูไม่ตายวะ เฮ้ยหาหาเหอะ
กำลังหาอยู่หาตั้งนานแล้วเนี่ย รถไฟเหาะ
ถามว่าฟิสิกส์
ไปก่อนเลยไปไปกด E ไปกด E ไปกด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
E
Yeah
จะไปเลยนะไปเลยนะ
เขาขึ้นไปด้วยเขา จะขึ้นยังไงอ๋อเขาเขาโอเคขึ้นมาแล้วขอเลย
ทำ
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมมันติดอะทำไมมันติด
เครื่องเสียเครื่องเสียเครื่องเสีย
ทำไมมันติดอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ทำไมโอ้ยทำไมตก
อย่ายิงอย่ายิง
นี่อันนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอา
มันคืออะไร
เฮ้ยมันคือ
ให้ให้ขึ้นขึ้น
เฮ้ยขึ้นมั้งดี
บินไปเลย
บินบินตามบินตาม
โอ้โอ้
เออ เฮ้ย
มันเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยไปแล้ว
บอกให้มานี่ไง
เออ
เฮ้ยพัดโอเคเลยรอพัดรอพัด
เอ้ย มิติ
เออเฮ้ยอย่ามันเจ็บ
อะไร
เฮ้ยอย่าอย่าขยับไปขยับมาดิ เอออยู่เฉยๆดิ
เฮ้ยพอหยุดติดก่อน
เฮ้ย
วิ เออ
<laughs> มีเร่งความเร็วมีเร่งความเร็ว
เร่งความเร็ว เอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยติดติดติด
สนุกมากครับโอ้โหโอ้
ทำไมขามันยกเลย เออ
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนโอ้โหอย่างสูงเลย
โอ้โห
เฮ้ยวิวสวยดิอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมเราค้างอะ
คอมกากไง
ไม่ไม่ไม่ถึงมันค้างอยู่ตรงติดอยู่ตรงบันไดเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมันหมุนไปหมุนมา
ก็มันก็มันยังอยู่ที่มึง
เฮ้ยมึนหัวแล้ว
ไง
เฮ้ยแกมึนปะเรามึนแล้วเนี่ย
<laughs> อย่างหนุกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเรามึนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เป็นอะไรที่หนุกมาก เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
อะ
ถึงแล้วอุ้ยติด
แกมึนปะ
<laughs>
นี่แกทำอะไรเนี่ย
พวกแกกำลังทำอะไรกัน
เฮ้ยเครื่องบิน
เจ็บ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 
เขาบินได้ด้วย
นี่ก็มีเครื่องบิน เฮ้ยเฮ้ยนี่คือเครื่องบินของเอ็ม เฮ้ยทำไมเครื่อง เฮ้ยเฮ้ยนี่คือเครื่องบินของเอ็ม เฮ้ยทำไมเครื่องบินระเบิดอะใครทำเครื่องบินระเบิดใครทำอ้อ
เราก็ไม่รู้
แรงเบลทำได้เนี่ย
ขึ้นแปดสิบแล้วเนี่ยเฮ้ย
เรียบร้อยทีนี้ก็แค่เข้าไปนั่งเขาจะบินแล้วนะ
อย่าทำอะไรเขาเลย
เอาละหนึ่งสองสาม อืม
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ไอ้เป็นแววมาขึ้นดีดีขึ้นขึ้นมาขึ้นขึ้นไป
เอ้ยนี่คืออะไร
เฮ้ยเห็นเขาว่านั่งเครื่องบินอย่าง
โอเคขึ้นมาแล้ว
ไปดูดิ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วยัง
อ้าวทำไมอ่ะเอ็มกำลังสนุกเลย
<laughs>
ทำไมอ่ะในช่วงงานนี้อันนี้ต้องทำไม
ไอเนี่ยมันใช้ยังไงเนี่ย มันเราออกไม่ได้ด้วย
ก็ผมละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
ดึงของออกทั้งหมดเลย
โถส้วม เอาเราไปไปต่ออันนี้ก็คือคุณ PJ Panamera Joker นั่นเองนะที่ให้เกมผมมานะขอเสียงหน่อยเร็ว
นะฮะ
<laughs> ไปดังๆไปดัง
<laughs> เมาแล้ว
ๆโอเคนะครับ
แอะคอไปแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับบายจ้า
ครับ
บาย บายบาย